สวัสดีค่ะ พบกับเปิ้ลอีกครั้งนะคะ ในช่วงโหราศาสตร์มีดีกว่าที่คิด มีเพื่อนถามกันเข้ามานะคะว่าการดูดวงบอกอะไรเราได้บ้าง วันนี้เปิ้ลจะมาตอบข้อสงสัยนี้กันค่ะ วันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดของเรา บอกเราได้แทบจะทุกเรื่องที่เราสงสัย ส่วนที่หนึ่ง ดวงจะบอกถึงนิสัยและจิตใจของเจ้าชะตาค่ะ ดวงจะบอกความชอบไม่ชอบของเจ้าตัว จะบอกนิสัยแทบทุกอย่างของเจ้าของดวงเลยค่ะ เช่น เป็นคนเจ้าชู้ไหม หรือเป็นคนซื่อตรง เป็นคนชอบเที่ยว หรือเป็นคนชอบอยู่นิ่งๆ เจ้าสำอางไหม หรือเป็นคนง่ายๆ เห็นแก่ตัว หรือชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนรอบคอบ หรือเป็นคนประมาท หรือเป็นคนขี้ระแวงสุดโต่งไม่ฟังใคร มั่นใจตัวเองสูงปี๊ด หรือไม่มั่นใจในตัวเองเลย และยังบอกได้ถึงสติปัญญาของเจ้าของดวงด้วยนะคะ ว่าสูงต่ำระดับไหน ยังไม่พอค่ะ ยังบอกได้อีกว่าเจ้าชะตานั้นน่ะหมกมุ่นในเรื่องอะไร บางคนก็คิดแต่เรื่องการทำงานตลอดเวลา บางคนก็หมกมุ่นในเรื่องความรัก บางคนก็แต่เรื่องหาสตางค์ หรือบางคนก็คิดแต่เรื่องของตัวเอง หรือบางดวงก็มุ่งไปที่ศาสนา อันนี้เป็นยกตัวอย่างมาคร่าวๆนะคะ จริงๆมันบอกได้มากกว่านี้อีก ส่วนที่สอง ดวงจะบอกวิถีชีวิตคนคนนั้นค่ะ ว่าครรลองชีวิตของคนคนนั้นจะต้องเป็นอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น คนคนนั้นอาจจะเป็นคนไม่เคยมีบ้านมาก่อน แต่ในอนาคตเจ้าตัวต้องมีบ้านหลายหลังแน่นอน หรือคนอีกคนหนึ่ง ปัจจุบันนี้มีบ้านอยู่เป็นอย่างดีเลย แต่ในอนาคตเจ้าตัวจะต้องไม่มีบ้าน และจะต้องเช่าบ้านเขาตลอดชีวิตที่เหลือ บอกแม้กระทั่งว่า เจ้าตัวจะมีลูกง่ายหรือมีลูกยาก ไปจนถึงไม่มีลูกเลย อีกสักนิดนะคะ บางดวงก็มีชะตาผกผันที่ต้องไปอยู่ต่างประเทศเป็นเวลานานๆ หรืออาจจะตลอดชีวิต โดยที่เจ้าชะตาไม่ได้ไม่ได้แพลนชีวิตแบบนั้นมาก่อน ถัดมาส่วนที่สามนะคะ ดวงยังบอกเราอีกว่าในอนาคตอันใกล้นี้เราจะเจออะไร บางดวงก็อาจจะไปสัมพันธ์กับอุบัติเหตุ ไปสัมพันธ์กับการผ่าตัด หรือไปสัมพันธ์กับการเจ็บป่วย ดวงจะบอกเราได้ว่าในสามเดือนหกเดือนข้างหน้านี้ชีวิตเราจะไปสัมพันธ์กับเรื่องอะไร บางคนก็จะไปสัมพันธ์กับเรื่องอุบัติเหตุ การผ่าตัด เจ็บป่วย หรือเดินทางบ่อยขึ้น หรือมีการลงทุน หรือแม้แต่จะโดนโกง หรือ อกหัก การเงินกำลังเข้าสู่ช่วงของการมีปัญหา หรือดวงกำลังจะเปิด จะเป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตาทำอะไรก็ดีไปหมด หรือดวงกำลังจะปิด เป็นช่วงที่เจ้าชะตาทำอะไรก็ไม่ดีไปหมด เป็นต้นค่ะ เราดูดวงเพื่อสิ่งเหล่านี้ค่ะ เราดูดวงเพื่อระมัดระวังเรียนรู้ เข้าใจพื้นฐานชีวิตของเราว่า พื้นฐานของเราเป็นอย่างไร การดูดวงมีประโยชน์มากนะคะ ยกตัวอย่าง ถ้าเราเป็นเจ้าของบริษัท แล้วเราต้องการพนักงานที่จะมาดูแลเรื่องการเงิน เราสามารถเอาดวงพนักงานคนนั้น มาเช็คได้ค่ะ ว่าเขาเป็นคนซื่อตรง เป็นคนมีจิตใจแบบไหน ซื่อตรงไหม หรือมีแนวโน้มจะเป็นคนคดโกง แบบนี้ค่ะ เราก็จะสามารถกรองคนได้อีกชั้นหนึ่ง หรือแม้แต่เราอยากจะลงทุน อยากจะขยายงาน อยากจะไปทำงานอะไรใหม่ๆ เราก็สามารถมาเช็คดวงตัวเองได้ว่ามันใช่ timing นั้นไหม มันเหมาะสมที่เราจะไปขยายงานไหม เหมาะสมที่เราจะไปเริ่มงานอะไรใหม่ๆหรือเปล่า หรือควรจะอยู่นิ่งๆ ดวงยังไม่เปิด ยังไม่เหมาะสมที่จะไปทำอะไรเหล่านั้น ถ้าไปทำมันอาจจะ เสียหายมากกว่าจะเป็นในด้านบวก เราก็จะได้ชะลอโครงการหรือชะลอความคิดให้อยู่เฉยๆสักพักหนึ่ง อย่างน้อยเราก็จะไม่เหนื่อยฟรีนะคะ มีลูกค้าท่านหนึ่งเธออยู่บริษัท มหาชน ดำริว่าจะเจรจาเรื่องสำคัญกับเจ้านาย เธอยังมาเช็คดวงเลยว่าในช่วงสามเดือนนั้นน่ะเป็นช่วงที่เหมาะสมที่เธอจะเจรจาเรื่องสำคัญนั้นไหม ถ้าไม่เหมาะสมก็หยุดโครงการนี้ไว้ก่อน แต่ถ้าเหมาะสมอย่างน้อยๆก็ทำให้การเจรจานั้นง่ายขึ้น เห็นไหมคะ เราสามารถใช้ โหราศาสตร์ในด้านนี้ ด้านที่บางคนคิดไม่ถึงว่า เอ้ย มันเอามาทำอย่างนี้ก็ได้ด้วย เปิ้ลมักจะเปรียบแบบนี้ค่ะ ถ้าเราไม่ดูดวงก็เหมือนกับว่าเราขับรถไปแล้วเราไม่รู้สภาพถนนข้างหน้า เราอาจจะขับรถไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้อง เราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่า เฮ้ย ถนนที่เราขับไปแบบบังคับให้เลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายหรือเปล่า แล้วเมื่อเลี้ยวไปแล้วเนี่ย เนี่ยเราจะไปเจอสภาพถนนแบบไหน เห็นไหม ถ้าเราดูดวง เราเช็คดวง เราจะรู้เลยว่า อ๋อ อีกสามเดือน หกเดือนข้างหน้า เราจะโดนบังคับให้เลี้ยว เลี้ยวซ้ายไหม อ่ะ สมมติเลี้ยวไปแล้ว ถนนที่เราโดนบังคับให้เลี้ยวไปเนี่ย โดยที่เราก็ไม่ได้อยากจะเลี้ยวหรอกเนี่ย แต่เราจำเป็นต้องเลี้ยวไป เพราะว่าโดนเหตุการณ์บังคับ พอเราเลี้ยวไปแล้ว เราจะไปเจอถนนสภาพแบบไหน บางคนอาจจะไปเจอถนนเรียบกว่าเดิม บางคนก็จะไปเจอถนนดำ เล็กลง อ่ะเรียบหน่อยแต่ว่าถนนแคบ หรือบางคนอาจจะไปเจอถนนแปดเลน ที่เขาวิ่งกันเยอะแยะด้วยความเร็วสูง หรือบางคนก็จะไปเจอถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อ แถมบางคนแย่หน่อย เป็นหลุมเป็นบ่อไม่พอ เจอถนนขาด น้ำป่าไหลหลาก พัดมาข้างหน้าอีก การดูดวงก็เหมือนในการเตรียมตัว เตรียมใจ เตรียมรถ เตรียมสภาพรถให้เหมาะสมกับถนนที่เรากำลังขับไปอะค่ะ สำหรับเปิ้ลแล้ว โหราศาสตร์ไม่ใช่เรื่องงมงาย โหราศาสตร์เป็นวิทยาศาสตร์ค่ะ จับต้องได้ เขาใช้กันมาตั้งแต่พันพันปีที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นราชวงศ์ใหญ่ๆ เราสามารถไปสืบค้นดูได้นะคะ ในทุกราชวงศ์ใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นในแต่ละประเทศก็จะมีโหรประจำราชวงศ์นั้นเสมอ ก็อยากฝากไว้นะคะ สำหรับใครหลายๆคนที่ยังงงๆอยู่ว่าเราดูดวงกันเพื่ออะไร ถ้าเป็นพูดอะไรไม่เข้าใจหรือมีความสงสัยเรื่องอื่นเพิ่มเติม ฝากคำถามไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เปิ้ลจะพยายามมาตอบทุกคำถามค่ะ แล้วถ้าคำถามไหนที่ต้องใช้คำอธิบายมาก เปิ้ลจะมาทำคลิปแยกต่างหากไว้ให้เลยนะคะ อยากให้ทุกคนมีชีวิตดีและมีความสุข มีความเจริญก้าวหน้า รู้เท่าทันดวงตัวเองนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจแก่เปิ้ลด้วยนะคะ เปิ้ลจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มานำเสนอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ